สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ยายแดงก็สิเข้าครัวเนาะค่ะ เฮ็ดเมนู ยำบักม่วงเนาะค่ะพี่น้อง หรือก้อยบักม่วงเนาะค่ะ มื้อนี้ยายแดงก็ใส่บักม่วงเขียวเสวยต้นอยู่หน้าบ้านเนาะค่ะพี่น้อง ยายแดงก็ฝานไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เครื่องปรุงของยายแดงมื้อนี้ก็สิมีหอมแดงซอยเนาะค่ะ ข้าวคั่ว แล้วก็ปลาย่างป่นเนาะค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ชูรส พริกป่น น้ำปลาแดกเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ เราก็มาลงมือปรุงกันเลยเนาะค่ะพี่น้อง ยายแดงสิใส่น้ำตาลปี๊บจักหน่อยเนาะค่ะ น้ำตาลทรายนำจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นปลาค่อย่าง แล้วก็ยายแดงก็ตำป่นไว้เนาะค่ะ ใส่ปลาย่างมันก็สิเฮ็ดให้หอมนำเนาะค่ะพี่น้อง หอมปลาย่างเนาะค่ะ ใส่ข้าวคั่วนำเนาะค่ะ ใส่ชูรสจักหน่อยเนาะค่ะ พริกป่นเนาะค่ะ ความเผ็ด ยายแดงก็สิบ่เอาเผ็ดหลายเนาะค่ะพี่น้อง หอมแดงลงไปเลยนะจ๊ะ ใส่น้ำปลาแดกนัวๆ เนาะค่ะพี่น้อง คนให้มันเข้ากันก่อนเนาะค่ะ บีน้ำตาลปี๊บให้มันแตกจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ เข้ากันแล้วยายแดงก็สิซิมเบิ่งเนาะค่ะ นัวหวาน เผ็ดแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะ พอดีแล้วยายแดงก็สิพอส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ยำบักม่วงของยายแดงก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ มากินยำบักม่วงนำยายแดงเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ยายแดงก็ขอจบคลิปเฮ็ดยำบักม่วงไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย